นี้ทำไมมันไหลอย่างนี้ โอ้อย่างเงียบอย่างเงียบอันนี้เกือบหลับแต่กลับมาได้แล้วเดี๋ยวแล้วสองพันสี่มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วโอ้ยน้อยจังขออีกอีกสักทีอีกสักทีขอได้ไหมอีกทีนึงโอ้โหสิงโตเรียบร้อยดอกนี้หกหมื่นสี่ค่ะทุกคนอืมอืมก็แค่นั้นหกหมื่นเจ็ดวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้นผู้ชมอายุต่ำกว่าสิบแปดปีควรได้รับคำแนะนำนะจ๊ะสวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เนี่ยก็มาเจอกันกับอาชีอีกแล้วนะคะก็สำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาใหม่หรือว่าเพิ่งพบเพิ่งเห็นเพิ่งเจอกันเนี่ยก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ไว้ด้วยเพื่อที่จะไม่พลาดรับชมคลิปต่อไปนั่นเองนะคะก็วันนี้เนี่ยเรามาอยู่กับเกม Safari Wilds นั่นเองค่ะโอ้โหบอกเลยนะคะว่าเกมนี้เนี่ยแตกโหดมากๆเห็นเขาแตกกันแบบเยอะมากเพราะว่าตัวคูณคือแจกโหดสุดๆก็ซึ่งใครนะคะที่อยากจะลองเล่นที่เดียวกันเนี่ยก็สามารถจิ้มลิงก์ข้างล่างได้เลยเดี๋ยววันนี้เนี่ยจะมาบอกนะคะว่าที่นี่เนี่ยมันดียังไงที่นี่เนี่ยคือมันไม่บิดนั่นเองค่ะชัวร์ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนนะจ๊ะก็ไปกันต่อเลยค่ะก็เริ่มแรกเนี่ยยังไงมันก็ต้อง bet หนึ่งตลอดไปและเริ่มต้นด้วย bet สอง scatter เข้าไหมล่ะเข้า bet สองก็ปังอยู่นะลองดูเข้าไหมเข้าไหมไม่เข้าค่ะทุกคนแต่ว่าไม่เป็นไรวันนี้อยู่กันยาวๆไปเลยจ้าซื้อ free game ไปโลดเขาเรียกว่ากระตุกต่อมไงอีกตัวหนึ่งไม่เข้าเออก็ซื้อเองก็ได้ไม่เป็นไรนักเลงพอแค่นั้นแหละไปต่อค่ะทุกคนกับ bet สองซื้อ free game ไปหนึ่งร้อยห้าสิบซึ่งเกมนี้เนี่ยถ้าเล่นแล้วบวกนะหรือว่า free game นี้เล่นแล้วได้เนี่ยคือคนทุนน้อยอ่ะสามารถซื้อลองเล่นตามได้เลยแล้วนี่วายเข้ามาดอกนี้โอ้โหบอกเลยพันเก้า bet สอง bet สองเคได้มาพันเก้าโอ้โหนี่เอาตังเก้าบาทไปแลกกับตังสองพันมาเนี่ยเอ้ยไม่ใช่ตังเก้าบาทตังสองบาทโอ้โหเกินไปเกินไปไหมแล้วยังเหลืออีกเจ็ด free game ให้ได้ลุ้นนะคะจะเข้าอีกหรือเปล่าโอ้โหแล้ววายมาดอกนี้อื้ออื้ออีกดอกนึงอุ้ยไม่เข้าค่ะทุกคนค่ะแต่คือตอนนี้ bet สองนะ bet สองแต่ได้มาแล้วสองพันจ้ะโอ้โหเกินไปมากที่นี่นะคะคือฝากน้อยฝากมากคือได้ถอนเหมือนกันหมดฝากน้อยฝากสามร้อยถอนสามหมื่นอะไรอย่างเงี้ยมีเยอะแยะนะเออไปกันต่อค่ะก็ปรับ bet ไปเรื่อยๆเลย bet สิบแกเลิศเออไปกันต่อค่ะช็อตนี้เรื่อยๆมาเรียงๆห้าร้อยกว่าโอ้สวยงามไปกันต่อค่ะทุกคนอยู่ด้วยกันยาวๆเลยนะจ๊ะ bet สิบไหลไปช็อตนี้สิบเข้ามาเออเอาสิเอาสิมาอีกละวายโอ้โหดอกนี้วายมาอีกแล้วจ้าคือตรงกลางอ่ะถ้ามัน combo เนี่ยมันก็จะเปลี่ยนเป็นตัววายทันทีนั่นเองนะคะโอ้โหอันนี้คือเพิ่มโอกาสในการทำกำไรที่สูงมากคือมาเล่นยังไงก็บวกอ่ะปรับไปเลย bet สามสิบใจก็อยากกดห้าสิบแหละแต่ว่าก็กลัวไงแต่ว่าก็กลัวไงไปกันต่อค่ะทุกคนวายเข้ามาเสียดายมาช็อตนี้ยังไงวายอื้อช้าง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 แล้วอื้อคิดว่าสิงโตจะเข้านะถ้าเมื่อกี้แถวสองเข้านี่คือสวยเลยแต่ไม่เป็นไรจ้าอยู่กันยาวๆก็ลุ้นไปเรื่อยๆนะคะวันนี้เคมาสวยวายเออมาดิมาดิมาดิอื้อ มันต้องอย่างนี้มันต้องอย่างนี้ดูพันสองแต่ละดอกโอ้โหโคตรเลิศปรับ bet ไปเลยจ้า bet ห้าสิบเดี๋ยวถ้าได้ทุนเดี๋ยวถ้าได้กำไรมากกว่านี้อีกนะจะซื้อ free game แบบสูงๆเดี๋ยวมาดูกันว่าการ all in ในครั้งนี้เนี่ยมันจะได้ผลดีหรือว่าผลเสียนะคะก็ไม่แนะนำนะคะสำหรับใครที่แบบว่าใจไม่กล้าพอแต่ว่าพอดีเรามันแจ๋วซะด้วยไงเรามันแจ๋วซะด้วยกดไปเลยแต่ว่าตังค์ไม่พอขาดร้อยหนึ่ง <laughs> พูดมาซะดิบดีตังค์ไม่พอขาดร้อยหนึ่งซื้อไม่ได้เออขอโทษแล้วกันงั้นน่ะอีกร้อยหนึ่งก็จัดมาให้หน่อยเหอะอันนี้มันประชดอะแหมค่ะร้อยหนึ่งแตกมาเกือบสี่พันป๊าดดูโอ้สี่พันหกร้อยกว่าบาทจัดกันไปต่อเลยค่ะนะจัดกันไปต่อเลยค่ะเออแล้วไหลเข้ามาเวลาเอาสวยงามดีแบบนี้ bet ร้อยนะเฟ้ยเด็ด bet ร้อยนะเฟ้ยแล้วห้าพันแปดโอ้โหสวยงามจัดสวยงามจัดโอ้โหสิงโตคือหาวบ่อยมากชอบชอบจริงๆนะหาวบ่อยๆอย่างนี้ออกมาอีกค่ะโอ้โหหมื่นสามเป็นยังไงเป็นยังไงนี่ยังไม่ซื้อ free game นะเดี๋ยวจัดกันเลย free game ดอกนี้นะเดี๋ยวจัดกันเลย free game ดอกนี้นะคะ เจ็ดพันห้าร้อย บาทเดี๋ยวเรามาลุ้นกันเลยว่า เจ็ดพันห้าร้อย บาทที่สุ่มเสี่ยงไปในวันนี้เนี่ยมันจะได้กลับมาเท่าไหร่นั่นเองนะคะก็จะเป็นจะตายยังไงก็มาลุ้นกันถึงแม้ว่า free game นี้จะไม่ได้อย่างน้อยก็ได้ตังค์มาละหมื่นหก หมื่นหกแปดร้อยเพราะตอนนี้เนี่ยมีกำไรอยู่หมื่นก็ตอนนี้มีทั้งหมดหมื่นเจ็ดเออมีทั้งหมดอยู่หมื่นเจ็ดจัดกันไปเลยค่ะแล้วดอกนี้เจ็ดหกห้าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำไมไหลอย่างเงี้ยทำไมไหลอย่างเงี้ยทำไมมันไหลอย่างงี้ทำไมมันไหลอย่างงี้โอ้อย่างเงียบอย่างเงียบอันนี้เกือบหลับแต่กลับมาได้แล้วเดียวแล้วสองพันสี่มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วโอ้ยน้อยจังขออีกอีกสักทีอีกสักทีขอได้ไหมอีกทีนึงโอ้โหสิงโตเรียบร้อยดอกนี้หกหมื่นสี่ค่ะทุกคนอืมอืมก็แค่นั้นหกหมื่นเจ็ดไม่ใช่หกหมื่นสี่โอ้ยได้ตังค์แล้วตาลายว่ะโอ้ทุกคนดูเจ็ดพันห้าไปได้ตังค์กับแสนก็แค่นั้นแหละใครอยากเล่นที่เดียวกันนะคะเล่นได้เท่าไหร่รับประกันถอนได้ชัวร์จิ้มลิงก์ข้างล่างมาสมัครได้เลยจ้า